ที่เห็นอยู่นี้จะเป็นอุปกรณ์ DIY นะครับ เป็นตัวช่วยเคลื่อนย้ายแผ่นไม้ที่มีขนาดใหญ่และก็มีน้ำหนักมากนะครับ อย่างเช่นพวกไม้อัดแผ่นหนาๆหรือไม้ยางพาราประสานนะครับ จะเป็นตัวรองรับน้ำหนักแผ่นไม้แล้วก็จะเป็นล้อเลื่อน สามารถเคลื่อนย้ายได้ง่ายๆเลยนะครับ สำหรับใครที่ต้องทำงานคนเดียวไม่มีผู้ช่วย ได้ลองใช้งานแล้วก็ใช้งานได้ดีเลยนะครับ วิธีทำก็ไม่ยากนะครับ ไปดูกันเลย ก็ให้หาเหล็กฉากประมาณนี้นะครับ จะเป็นเหล็กฉากรูปแบบอื่นก็ได้นะครับ แล้วก็ตัดให้ได้ขนาดเท่ากัน2ส่วน ต่อไปก็ผมจะใช้เศษไม้นะครับ ตัดให้ได้ขนาดประมาณนี้ 4 ชิ้นนะครับ ขนาดก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับ เรากะเอาตามที่เราต้องการได้เลย ผมจะวัดเข้ามาประมาณ2เซน จากนั้นก็ยึดเหล็กฉากเข้ากับแผ่นไม้เลย ลักษณะแบบนี้นะครับ วิธีทำก็ทำตามคลิปได้เลยนะครับ ง่ายๆ เมื่อประกอบเหล็กฉากกับแผ่นไม้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะประกอบส่วนที่เป็นบานพับเข้าไปนะครับ บานพับที่ใช้ควรจะเป็นขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะมีความหนาเพื่อที่จะรับน้ำหนักได้ดี เสร็จแล้วก็มาติดตั้งส่วนที่เป็นล้อนะครับ ล้อที่ผมใช้จะเป็นล้อแบบหมุนได้รอบตัวนะครับ สุดท้ายผมก็จะติดยาง EVA เข้าไปนะครับ ตัวนี้เพื่อกันลื่น เพื่อเวลาที่เคลื่อนย้ายไม้ จะได้หนีบไม้ได้แน่นนะครับ แล้วก็ไม่ลื่นหลุด แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ก็เป็นไอเดีย สามารถนำไปทำตามกันได้นะครับ ผมว่าใช้งานได้ดีเลย